สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูการพูดคุยระหว่างคนไทยกับคนเขมรนะครับปะทะกันนะครับ จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ
ก็มีทั้งมีมันก็มีทั้งเทาทั้งดำทั้งขาว
เขมรน่ะ อืมอืม
ก็มีเหมือนกันหมดนั่นแหละนะ
อืมอืม
แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหเห็นภาพแล้วก็มองว่าประเทศเขมรเนี่ยต้องสแกมเมอร์เนี่ยแบบทางประเทศเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น แค่ปอยเปตเนี่ย
อืมอืมไม่ใช่ทำประเทศหรอกจริงๆมันเป็น
คนก็ไปตีตราแล้ว
มันเป็นแค่ทำเยอะ พม่าก็ทำไทยก็ทำเขมรก็ทำ
แค่ปอยเปตนะ
แต่เขมรมันทำเยอะไง
แค่ปอยเปตนะก็ไปตีตราเขาละ ไปตีตราเขาแล้วว่าเป็นสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันสะดวกมัน easy ไงมันก็เลยเป็นที่ผลิตหรือว่าที่ตั้งอะไรได้ง่ายเพราะว่าที่นู่นเขาคุยกันด้วยเงินอ่ะ
คือมันมันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
แล้วบอยเคยรู้ไหมว่า ต่างชาติอ่ะเวลาจะไปลงทุนที่เขมรอ่ะ ลงทุนได้นะแต่ต้องจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ก่อนไปลงทุนลงทุนในที่นี้หมายความว่าไงเวลาไปลงทุนเขาจะสร้างแค่อ่ะจินตนาการถึงโค้กอ่ะจำโค้กได้ใช่ไหม
อืม อืม
โค้กจะไปตั้งที่นู่นเขาต้องจ่ายภาษีเป็นสิ่งที่ฮุนเซนชอบมากเพราะมันนำไปพัฒนาประเทศได้ถูกไหม
ใช่ใช่
อ่ารูปแบบของนักนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไปที่นู่นแล้วทำเรื่องเทาๆชั่วๆก็เข้าไปในลักษณะเดียวกัน คือเจรจาว่าจะให้ผลกำไรเหมือนกัน จริง
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องมีอย่างเงี้ยคือ
ๆอืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเอ่อเห็นไอ้ตึกสูงๆนะก็จะต้องแบบไปติดป้ายนะเป็นสแกมเมอร์นะสแกมเมอร์นี่ส่วนน้อยนะผมว่าไม่น่าจะเกินห้าเปอร์เซ็นต์นะในในทั้งหมดนั้นอ่ะมันอาจจะมีไอ้พวกเกมหรือไอ้การพนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม น่ะ
อยู่ในนั้นแต่ไอ้ที่แบบเป็นตึกที่แบบเอาไว้แบบโทรไปหลอกคน
ไอ้ที่ล่อลวงคนไปไปทำนั่นทำนี่ไม่ดีอะนะ
เออไม่คือ
อืม
ไม่ไม่น่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะไม่น่าจะถึงนะ ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะก็เหมือนไอ้คนไทยคนหนึ่งที่ออกมาพูด
ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรออืม
เหมือนคนไทยคนหนึ่งที่ออกมาพูดนะนั่นน่ะเขาพูดเรื่องจริงทั้งหมดนั่นแหละ คือคนไทยที่มามาที่ปอยเปตเนี่ยเขาไม่ได้แบบ
อืม อืม
ข้ามมาเนี่ยจะต้องแบบ
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จะต้องแบบมาโทรไปหลอกคนฝั่งโน้น
ผู้หญิงเขาหนีหนี้ไปอ่ะบอยบอยรู้ไหมอ่ะ
นะ
เขาสร้างหนี้ฝั่งไทยไว้แล้วเขาไปได้แฟนเป็นลูกครึ่งเขมรที่นู่นอ่ะ
อืม
เปิดรอยสักเปิดร้านสักอยู่อ่ะ
แต่แต่สิ่งที่เขา สิ่งที่เขาพูดมันก็เป็นเรื่องจริงมันเป็น
ใช่บางส่วนนะอืม
มันเป็นความเป็นจริงที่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 อยู่ในปอยเปตไม่ใช่บางส่วนนะ
อืม
ทั้งหมดเลยนะ
คนไม่ได้รับผลกระทบก็พูดได้ส่วนคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาจะออกมาเรียกร้องอะไรอ่ะก็เหมือนที่บอยเห็นนะมีการอุ้มกันตอนกลางวันเนี่ยอุ้มกันต่อหน้าแล้วเปิดรถตู้อุ้มกันดิ้นพลาดเลย มันเป็นเรื่องเรื่องของการค้ามนุษย์อ่ะ
คือคือ คือที่เห็นแบบตึกสูงๆนั่นแหละส่วนมากจะเป็นอันเนี้ย
อันนี้พูดได้ใช่ไหมเรื่องนี้พูดพูดได้พูดพูดไม่ได้ทำสัญลักษณ์นี่นะ
พูดได้พูดได้
เป็นห่วงเป็นห่วงเดี๋ยวโดนอุ้ม
ส่วนส่วนส่วนมากก็จะเป็นในคาสิโนนะ เป็นคาสิโนแล้วก็มันอาจจะมีไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกเกมออนไลน์หรือไอ้การพนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
มันอาจจะมีพวกนั้นแต่ถ้าแบบมาโทรหลอกคนเลยเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นคือแบบทุกวันนี้คือคนไทยเนี่ยมาตีตราเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
ประเทศสแกมเมอร์นู่นนี่นั่นแต่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น คนไทยที่ข้ามมาทำงานก็เหมือนกันบางคนมาเปิดร้านอาหารบางคนก็
อืม
มาเปิดผับเปิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มาทำคาสิโนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
มันเป็นงานลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็งานบันเทิงตอนกลางคืนตอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบข้ามมาเนี่ยจะต้องแบบสแกมเมอร์เนี่ยเนี่ยที่คนไทยเนี่ยเขามองกัน
อืม อืม อ่า ฟันธงเลยบอยฝั่งนู้นมีสแกมเมอร์ไหม ถ้าพูดไม่ได้ทำมืออย่างนี้นะ
มี มี
อืม อืม
เขาก็กำลังที่พยายามที่จะปราบอยู่
สรุปคือมีนะ อ่าพยายามจะปราบอยู่
เออ แต่มันมัน
มันเคยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ตำรวจไทยอ่ะ
มันมันไม่ใช่
ตำรวจไทยประสานให้ไปฝั่งนู้นเพื่อไป ไปปราบสแกมเมอร์ตามที่เขามีข้อมูลและวงเล็บนะแค่ที่เดียว วงเล็บนะแค่ที่เดียวตอนนั้นข้อมูลมันจะมีน้อยมันแค่ที่เดียวจริงๆอ่ะเหมือนที่บอยบอกว่ามีอ่ะตำรวจไทยได้รับการประสานไปที่ฝั่งนู้นแล้วเขาก็บอกว่าให้รอตรงนี้ประวิงเวลาอยู่เป็นเดือนอ่ะสุดท้ายก็ละก็ให้ตำรวจไทยกลับบ้าน อันนี้มีอยู่เคสหนึ่งคนไทยก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาตำรวจหรือเอาเจ้าหน้าที่เข้าไปเหมือนที่เกาหลีใต้เข้ามา
อืม
จริงๆมันมีคนเทาๆอยู่นี่เป็นพวกเจ้าหน้าที่อ่ะมีอยู่ ฝั่งไทยก็มี
นี่มันมันมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละมันก็เป็นเรื่องปกติ
ฝั่งไทยก็มี ใช่ แล้วบอยกลัวไหมว่าใครจะมาอุ้มเนี่ย
อืม ไปกลัวเรื่องอะไรนะ
ไม่กลัวนะเอออะไรอะไรพูดไม่ได้ส่งสัญญาณนะนี่เป็นห่วงจริง
ไปไปกลัวเรื่องอะไรไม่ใช่ประเทศผมไม่ใช่ขนาดนั้นนะคนที่เขาทำมาหากินเขาก็ทำมาหากินกันปกตินักท่องท่องท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเที่ยวกันปกติแหละ
ๆอ๋อ
นะแต่
อืม
แต่ส่วนมากคือคนไม่รู้ไง คนไทยนี่คือ
อ่า
มองว่ามองว่าประเทศผมนี่คือจะต้องแบบวุ่นวายจะต้องนู่นนี่นั่นสแกมเมอร์มีบางคนที่บอกว่าน้ำมันไม่มีเติม สินค้าไม่มีใช้นู่นนี่นั่นแต่คนที่อยู่ในข้างในนี่จริงๆนะ
อ่า
เขาก็ใช้ชีวิตกันปกตินะคนที่ทำมาหากินก็ทำมาหากินอย่างอย่างผมก็อาชีพของผมก็ทำอาชีพของผมไป
อืม อ่า
บางคนเขามีอาชีพของเขาก็ทำอาชีพของเขาไป
ทำไมทำไมเขาถึงแบนสินค้าไทยกันอ่ะที่นู่นอ่ะ
เอ้าก็คนไทยดูถูกเขาขนาดนั้นอ่ะ เขาจะกินกันลงเหรอ
อืม แล้วแล้วเมื่อไหร่อินฟูเขมรจะเลิกด่าคนไทยอ่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือ
ที่ไม่ใช่บอยนะที่ไม่ใช่บอยที่ไม่ไม่นับบอยไม่นับบอย
ก็ก็ต้อง ก็ก็ก็ต้องรอว่าฝั่งนู้นอ่ะเลิกเลิกเลิกเมื่อไหร่
จริงๆจะบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเขามาดูข่าวแล้วเขาก็เปิด อินฟูเขมรมาดูข่าวฝั่งไทยแล้วรับไม่ได้ก็ทำคอนเทนต์ด่า
อืม
ผมไม่ได้อยากทำคอนเทนต์นี้เลยนะเอาจริงๆ
อืม
จะละเว้นบอยไว้แล้วเนี่ยไม่เอาบอยแล้วเพราะเห็นเหมือนคุยกับบอยรู้เรื่องเนี่ย
ก็ก็คือคือฝากนิดนึงนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องปั่นเรื่องอะไรนี่คือเพลาๆหน่อย ทุกวันนี่คือแบบ
อ่า
พอเปิดปุ๊บไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ
อ่าฮะ
อ่ะเอารูป ไอ้คุณมณีไปแล้วก็บอกว่า ทวงบุญคุณเรียกร้องให้เปิดด่านนู่นนี่นั่น
อ่า
อ่ะแล้วก็บอกว่า กัมพูชานี่มัดมือชกเอาคนไทยเนี่ยไปทิ้งที่ชายแดนเพื่อจะให้คนไทยเนี่ยเอาไปรักษาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
เยอะมาก เอาไปปั้นกันแล้วก็
มันมี
คนนี่ไปเชื่อกันด้วย
บอยรู้ไหมว่ามีเขมรหลายคนมากที่ข้ามมารักษาฝั่งไทยแล้วเขามีตังค์แล้วเขารวยมากแล้วเขาก็จ่ายทุกอย่างตรงตามระเบียบหมด
แล้ว ก็ก็เข้าใจไงที่ผ่านมาเขาก็จ่ายอย่างนั้นนะคนที่เขา
ใช่ แล้วก็มีคนที่
คนที่เขา มีอันจะกิน
คนที่เลื้อนๆอ่ะข้ามมาแล้วไม่จ่ายก็มี
โอ้ยแต่แต่ข้ามจากจากข้ามจากฝั่งกัมพูชาไปไทยเนี่ยไม่มีครับอันนี้รับรองได้เลย
มี มีมีที่มาจากมาจากฝั่งกัมพูชานี่แหละแล้วเป็นแรงงานที่อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งไทยด้วยที่เป็นคนเขมรน่ะ
ไม่ไม่ถ้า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 เป็นแรงงาน
ที่ไปรักษาแล้วไม่มีตังค์จ่ายมี
ถ้าเป็นแรงงานที่แบบผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบ้างนะคนที่คนที่อยู่อยู่ข้างในจริงๆนะ
อืม อืม
แต่ถ้าคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศกัมพูชาแล้วข้ามไปฝั่งไทยเนี่ย
อืม
ไปรักษาที่ไทยเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีใครไม่มีตังค์ครับ
อืม อ่าฮะ
ต้องเป็นคนที่มีตังค์แต่ถ้าไม่มีตังค์นะเขารักษากันในประเทศครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับบอยจะบอกว่าความเจริญรุ่งเรืองหรือว่ารูปแบบของโรงพยาบาลที่มันใกล้แล้วมันรักษาได้จริงๆอ่ะ
แต่ส่วน
ถ้าอยู่ในเมืองหลวงอ่ะมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ใครที่อยู่ตามชายแดนอ่ะไทยคือสถานที่เป้าหมาย ที่ใกล้กว่าในเรื่องของโรงพยาบาลที่มีพื้นที่ในการรับรักษา และรูปแบบของการรักษาที่มันสูงกว่า เขาจะเลือกไทยเป็นเป้าหมายเพราะต้องการให้คนในบ้านเขารอด แต่ทีเนี้ยบางคนมาก่อนค่อยว่ากันค่าใช้จ่ายมีหรือเปล่าไม่รู้ ใช่แล้วไทยอ่ะแบกปีหนึ่งอ่ะสามร้อยล้าน
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ไม่มีนะเพราะว่าผมผมเองก็เคยเคยเคยพาคนฝั่งเนี้ยไปรักษาโรงพยาบาลที่อุบลที่อะไรเนี่ย
บอยมีตังไงจริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าบอยไม่เชื่อนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวตูนมีโอกาสอ่ะจะจะไปสัมภาษณ์หมอหมอจะไม่พูดโกหกนะ
อัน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  ได้เลยได้เลยนะถ้าคนกัมพูชาข้ามจาก ฝั่งกัมพูชาไปรักษาฝั่งนู้นนะอันนี้ผมยืนยันได้เลยครับ
อ่า
จ่ายเงินกันทุกคน
มันไม่ได้มีตังค์ทุกคนบอยรวยไงอ่ะบอยรวยคนรู้คนรู้จักของบอยมันรวยอ่ะ
ไม่มีเขารักษากันในประเทศครับไม่ใช่ไม่มีเขารักษากันในประเทศครับ
มันการรักษาบางอย่างอ่ะ
บ้านผมก็มีโรงพยาบาลน่ะ